สวัสดีค่ะ วันนี้ชอก็จะมาทำแยมกระเจี๊ยบแดงนะคะ คลิปที่แล้วชอได้ทำน้ำกระเจี๊ยบไปแล้ว ชอก็ได้เก็บเนื้อกระเจี๊ยบมาทำแยมค่ะ และชอก็เอาเนื้อกระเจี๊ยบแดงลงในกระทะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ถ้าต้องการรสเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเหนียวนะคะ และชอก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วชอได้ทำน้ำกระเจี๊ยบไป ใส่น้ำตาลกับเกลือเรียบร้อยแล้ว เนื้อกระเจี๊ยบมันมีรสหวานอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าชอบหวานก็เพิ่มเติมได้นะคะ เนื้อกระเจี๊ยบเหนียวแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปทาขนมปังกินได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะลองทำแยมแบบง่ายๆ แบบนี้นี่ง่ายที่สุดแล้วค่ะ แนะนำเลยนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ